ฮัลโหล จะกลับเมื่อไหร่อ่ะ เออพอดีฉันจะฝากซื้อน้ำยาฉีดปลวกน่ะ
ตาบอดจริงเหรอเนี่ย
นี่ ได้ยินฉันไหมเนี่ย
ได้ยินครับ แต่คุณจะฝากซื้อน้ำยาฉีดปลวกกับผมได้ยังไง ที่นี่สถานีตำรวจนะครับ
ฉันรู้ค่ะ แต่ฉันฝากซื้อหน่อยไม่ได้หรือไง
เอ่อ ทุกอย่างโอเคดีไหมครับคุณ
ไม่ค่ะ ตอนนี้ปลวกเต็มบ้านฉันเลย โต๊ะไม้หลังบ้านก็ใกล้จะพังแล้ว รีบซื้อมาเลยนะคะ
ได้ครับได้ เดี๋ยวผมจะรีบส่งคนไปหาคุณเลยนะครับ
ค่ะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ
น้ำฝน อยู่บ้านปะเนี่ย ฉันเข้าไปนะ
เดี๋ยวก่อนหยก ตอนนี้ฉันยังไม่ค่อยสะดวกน่ะ
อ้าว ทำไมล่ะ แกเป็นคนนัดฉันมาเองนะเนี่ย
พอดีฉันปวดท้องน่ะ ยังไม่อยากลุกไปไหนเลย
อ้าวเหรอ แล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่า ให้ฉันพาไปหาหมอไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง แค่นอนพักนิดหน่อยก็คงจะดีขึ้นแล้วล่ะ ขอบใจนะ
เออเออ ถ้าอยากไปหาหมอก็โทรบอกฉันแล้วกัน ฉันไปนะ เอ๊ะ วันนี้ยายน้ำฝนทำตัวแปลกๆนะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้โจรคนเมื่อกี้คลาดสายตาไปจนได้ ไวจริงๆเลย ฮัลโหลว่าไงจ๊ะ
ผู้หมวดครับ เมื่อกี้ผมได้รับสายจากผู้หญิงคนหนึ่ง เขาพูดจาแปลกๆ ผมว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจากเราอยู่แน่เลยครับ ผมรบกวนผู้หมวดเข้าไปดูในบ้านหลังนั้นหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้เดี๋ยวฉันไปเอง
ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งพิกัดไปให้นะครับ มันจะใช่การขอความช่วยเหลือจริงหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ ดีกว่าเราไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ปวดท้องแบบนี้ขึ้นไปพักข้างบนดีกว่าเรา
ไปพักเหรอ บนห้องนอนยายนี่ ต้องมีของอีกแน่เลย
หืมไอ้โจรนี่อุตส่าห์หนีขึ้นมาแล้วยังจะตามขึ้นมาอีก ฮัลโหลโยก
มีอะไรฝน จะให้ฉันพาไปโรงพยาบาลเหรอ
เปล่า ฉันจะให้แกมาช่วยฉีดปลวกที่บ้านหน่อยสิ
ฮะ อะไรนะ ฉันน่ะเหรอ
ใช่ มีแค่แกคนเดียวเนี่ยแหละที่ช่วยฉันได้ ตอนนี้ฉันมีปลวกลังหนึ่งอยู่ในบ้านลังเบลเลอร์เลย นะโยก แกช่วยฉันหน่อยนะ
เออเออได้ เดี๋ยวฉันรีบเข้าไป
ไม่ได้ไม่ได้ แกอย่าเข้ามาคนเดียวนะ แกเรียกคนฉีดปลวกเข้ามาด้วยเลย มันน่ากลัวมาก
เออได้ได้ เดี๋ยวฉันรีบเรียกคนฉีดปลวกเข้าไปด้วยเลย แกอดทนรอหน่อยนะ ยายฝนต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆเลย ฮัลโหลค่ะ สถานีตำรวจใช่ไหมคะ พอดีเพื่อนฉันมันทำตัวแปลกๆ เหมือนพยายามขอความช่วยเหลืออยู่ คุณตำรวจช่วยเข้าไปดูให้หน่อยได้ไหมคะ
เหรอครับ ผมก็เพิ่งได้รับสายมาจากพิกัดนั้นเหมือนกัน คุณไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปเลย ครับ
ยายฝนจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
โฉนดที่ดิน กี่ใบแล้วเนี่ย เอาไปขายน่าจะได้ยี่สิบล้านมั้ง รวยแล้วเรา
เอ้าผู้หมวดครับยังไม่เข้าไปข้างในอีกเหรอครับ
ซุ่มดูสถานการณ์อยู่ค่ะไม่รู้ว่าคนร้ายในบ้านมีอาวุธอะไรบ้าง เดี๋ยวเหยื่ออาจจะเป็นอันตรายได้
ครับผู้หมวด คุณคือคนที่โทรมาแจ้งความกับผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เพื่อนฉันน่าจะอยู่ในบ้าน
ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเราจะจัดการให้ค่ะ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ฉันนี่แหละเศรษฐีคนใหม่
ตอนนี้แหละจ้า
ครับ
เฮ้ย ไอ้ อะไรของแกเนี่ย ไอ้ คุณตำรวจมาจับผมทำไมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรหรอ แล้วนี่อะไร
ก็ของของผมไงครับโฉนดนั่นก็ของผมผมไม่ได้ขโมยเข้ามาซะหน่อย
ใช่เหรอ
น้ำฝน แกไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
นี่แกแกล้งตาบอดเหรอ แสบนะ
นิ่งๆ
ก็ใช่นะสิ จับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้ ยังจะแก้ตัวอีกนะ
แต่ ก็ไม่เห็นมีหลักฐานซะหน่อย ว่าฉันขโมยของพวกนี้ออกมาจากบ้านแกจริงๆ
ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าฉัน จำหน้าแกได้ มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เออ คือ มารอเพื่อนนะครับ
แล้วอุปกรณ์นั่นล่ะเอามาทำอะไร
เออ ผมเอามาซ่อมประตูให้เพื่อนนะครับ
อ๋อ เหรอ แล้วเพื่อนอยู่ในบ้านไหม เห็นบ้านล็อกหมดเลยเนี่ย เฮ้ยหยุดนะ อยู่ไหนเนี่ยวิ่งเร็วจริงๆ
ตามฉันไม่ทันหรอก เออเปล่านะผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยอ่ะ
โหยขโมยของคนอื่นเนี่ยนะไม่ได้ทำอะไรกล้าพูด
จับมันไปเลยค่ะ คนแบบนี้อย่าให้มีที่ยืนในสังคม
ได้ค่ะ
ถ้าอยากมีเงินใช้ก็ต้องทำงาน ไม่ใช่ชุบมือเปิบเอาของคนอื่นไปแบบนี้
แล้วมันมีงานอะไรที่ทำแล้วได้เงินง่ายแบบนี้ไหมล่ะ
มันก็ไม่มีหรอก แต่ทุกคนที่ทำงานสุจริต เขาก็อาบเหงื่อต่างน้ำกันทั้งนั้น ถึงสิ่งที่นายทำมันอาจจะดูง่ายกว่างานของพวกฉัน แต่มันก็ไม่ได้เบียดเบียนใคร หรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณตำรวจที่มาช่วยฉัน
ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นหน้าที่ของพวกฉันอยู่แล้ว จ้าเอาตัวไปเลย
ครับหมวด
เป็นไรปะเนี่ย
ฉันไม่เป็นไรจริงๆ
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้า